ชมค่ะ
เอ้า
สวัสดี
วันนี้วันผู้ชมค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
วันนี้น้องเอพิวจะมาทำอะไรคะ
ออกชื่อไปเถอะนะ
วันนี้น้องเอพิวจะมาทำอะไรคะ
เอานี่มาเอาปูนี่เอา
โอ้ได้แล้วได้ปูแล้วค่ะบอก
โอ้
โอ้โอ้อยากจอบเพียงเขา
มารีวิวกระปูนี่มานี่ไม่ยิวมาจับเอานี่
นายเธอจะเอามาใส่สิ
นะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จับเอานะอยู่ในนั้นนะตัวเล็กนิดเดียวเองเห็นไหมนะ
ฉันมองไม่เห็นเลยเธอ
ไหนดำๆเนี่ยเห็นไหมนะดำๆนะ
ฉันมองไม่เห็นเลยจริง
จับเอาได้เลยนะพ่อขุดให้แล้ว
ไปไหนตัวไหน
ๆไหนเออไหนคุณป้าเห็นไหมคะ
นั่นไง เห็นนะ
ไหนไหน
นู่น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 เห็นไหมเอฟิวเห็นไหมนู่นนู่น
เห็นไหม เอาไม่อยู่จับเอานะ
นั่นน่ะ นี่นี่นี่เห็นไหมนี่
เร็วตัวเล็กนิดเดียวเอง
พี่ลุงระวังนะคะ ระวังมัน
ตัวเล็กนิดเดียว
ระวังมันหนีบมือนะ
ตัวเล็กๆเอง
โอ้
กระปูเล็กนะคะ น้องอีพิวได้กระปูเล็กนะคะ
ได้สองตัวแล้วค่ะอ่ะ
มันนำ
รีวิวเลยค่ะ
ไม่ได้มันนำมันนำมันติดมันจะหนีบ
มันเป็น มันเป็นยังไงคะ ฮะ มันเป็นยังไงนะลูก
มันยิงมันตับ
มันจะหนีบมือ
มันตับ
อ๋อ
มันโดนไม่ได้มันตับ
มันไต่ขึ้นแล้วนะมันจะออกแล้วนะ
นี่ไงคะ นี่ไงคะ สองตัวใช่ไหมคะ
มันพยายามจะออกแล้วนะ
มันตายมันตายแล้ว มันตายแล้ว
มีแต่รูเล็กๆนะเนี่ย
ไม่เอามาจริงๆไม่
มีแต่ปูเล็ก
บอกดิบอกบอกท่านผู้ชมสิน้องเอฟิวได้ปูสองตัวแล้วค่ะ
โอ๊ย ไอ้ปูสองตัวแล้วค่ะผู้ชมไอ้ปูสองตัวแล้วค่ะผู้ชม
อ๋อ ท่านผู้ชม อ๋อ โอเค